สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องใส่เบ็ดห้วยเสียงหำนะครับพี่น้อง เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นเหยื่อ เกาหลีนะครับพี่น้องแมงเกาหลีหรือว่า จีซอนนี่ครับพี่น้องจีซอน นะครับผมแมงจีซอนครับ ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ครับผมวันนี้เราจะใส่ร้อยเนื้อน้ำ เรียบร้อยครับ ดินก็แก้นแกนพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำครับ เป็ดเฮาคือเงียบแต่ละ <laughs> คือเงียบแต่ละพี่น้อง ถ่ายเหยื่อไปก่อน หลังต่อไปครับ โอ้พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งครับผม โอ้โห ตัวงามเลยพี่น้อง สวยๆเลยพี่น้อง ธรรมดาได้ครับ โอ้ย ค่อยๆค่อยๆครับพี่น้องต้องค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ดูตัวใหญ่เลย นี่แหละครับผม โอ้โหสวยๆครับ มาแล้วครับผมแต้มคำนี้ คำนี้เก็บครับผมเก็บก่อน โอ้พี่น้องหลังนี่ปลายังครับ มึงครับผม ลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ ปลายังเหรอพี่น้อง โอ้ โห น้อง ปลาดุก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  อืม สวยๆครับพี่น้อง โอ้โหน้องนี่เป็นปลาดุกครับ อืม ขอดูชัดๆใกล้ๆกันนะพี่น้องปลาดุก นี่ครับผม แต้มสองเป็นปลาดุกครับ สวยๆอีกแล้ว เก็บกันครับ โอ้หลังนี่พี่น้อง โอ้หลังนี่ มีดึงอยู่ครับพี่น้องปลาอยู่นะ โอ้โห จูจูดูนั่นนั่นนั่นพี่น้อง โอ้โห โอ้โหปลาคอครับ อืม คอครับผม สวยๆครับ แต้มที่สามแล้วพี่น้อง งามอยู่ครับ เก็บก่อนครับ พี่น้องหลังนี่ โอ้โห อืม อืม โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้องนี่สวยๆครับ โอ้ยหลังนี้ หลังนี้ เป็นยังไงล่ะพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง นี่ครับผม อืม สวยๆโอ้ตาย ตายพี่น้อง อืม ตายไปเถอะวะ ว่าตายถือกัด ปลายังมากัดมันพี่น้องปลายังมาสวบมันอีกเทื่อนึง เอ้า มันเศร้าจักสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องแต่ว่า ตอนค่ำนี่โอเคครับพอแล้วพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องผลงานเฮาตอนค่ำนี่ก็โอ้ ในปลาหาโต บักใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับพี่น้องก็ แต่ว่ารอบเช้าจักสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเพราะว่า เหยื่อเฮาบ่มีแล้วครับเอ้า จังตามมาลุ้นรอบเช้าอีกรอบนึงครับพี่น้องเดี๋ยว รอบนี้เมื่อก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็นี่แหละครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับ โอ้พี่น้องหลังนี้ หลังนี้ขั้นเบ็ดคือจังเป็นแนวนี้ครับ ขั้นเบ็ดโก่งโค้งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับผม เบิ่งความโก่งโค้ง ยังมีปลาบ่ล่ะพี่น้อง โอ้โห โอ้โหพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปลาคอพี่น้อง โอ้โห อือหือ ช่วย สวยๆงามๆอีกแล้วพี่น้องมึงมึงมึง อืม รุ่นงามเลยพี่น้อง ป่าไหม เบิ่ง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 พี่น้องโอ้เกี่ยวเข่าตา โอ้ เต็มแรกโอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อือโอ้ มันดึงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันคือบ่เป็นตะอยู่วะ เนี่ย ดึงอยู่ครับแต่ว่าบ่อยู่ โอ้ หลังข้างหน้า หลังข้างหน้ามีจมด้วยครับพี่น้อง เบ็ดเฮามีจมนะ เบิ่งกันครับ โอ้โห คือว่าตีงนะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง มีบาดนี่ ความสีว่าตีง ผมเห็นแล้ว เฮ้ย ผมเห็นแล้วพี่น้องเบิ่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 งโอ้ โห ปาดรุ่นโล ของ นะ ของพื้นน่ะ บักไงยักษ์มาตีแล้วพี่น้องเลย ตายเลย นี่ดู ของ ออกจังเลยล่ะ ปื๊ด มันน่ะ อือ ตัวนี้ไหมลายอำถ่ายเลย มึงครับ เออ โหดสุดมาเลยตัวนี้ เบ็ด เกือบหัก บักใหญ่เลยพี่น้อง นักอึ้งตึงนะตัวนี้ ไป ขึ้นไป คุณนะ สุดๆไปเลยครับเออ บนอ่ะ โอ้ย ตัวเดียว อยู่ โอ้ยหลังนี้ ปลาตีอยู่เด้พี่น้อง ตัวหน่อยคือ หลุดไปละ โอ้ถือว่า ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ปลา ปลาอย่างไรเป็นปลาดุกตัวนี้ ตายแล้วโอ้บ่ตายพี่น้องบ่ตาย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ฮึบ โหพี่น้อง หลุดเบ็ดพอดี นั่นแต่เขามือไวนะพี่น้องกรุบกัน หลุดเบ็ดพอดี <laughs> นี่ครับผม เก็บกู้เบ็ดพี่น้อง <laughs> อึ๊บ เบ็ดเฮาเบิดแล้วได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับผมผลงานรอบเสาเนาะ ซุ่มนี่ มีแต่กูอย่างเดียวครับพี่น้องเหยื่อบ่มีคืนนี้ เหยื่อบ่พอ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา เสานี่ ใหญ่ๆสองตัวตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องตัวนี้น่าสิโลอยู่พี่น้อง ตัวนี้น่าสิรุ่นโลอยู่ ตัวนี้ก็หลายขีดอยู่ดอก <laughs> นี่ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกนี่เกือบพี่น้อง ย้อนแต่เฮาแบบมือไวเนาะ จับท่าน โอ้พี่น้องรอบเช้านี่สาม นี่ครับพี่น้องผลงานเช้านี่ หนักอึงตึงอีกแล้วครับเมื่อคืนนี่ก็หนักเช้านี่ก็หนัก กับ โอ้ใส่เบ็ด เหยื่อแมงเกาหลีเฮาในการเลยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับต่อไปสิมีหยังกับทารุณทาเบิงครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ